สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้ปอยจะมาเปิดถุงช้อปปิ้งเครื่องเขียนที่ปอยซื้อมาจากร้าน BEtrend ให้ดูกันค่ะ รอบนี้มีแค่ 2 อย่างนะคะ มาดูกันเลยค่ะ อย่างแรกจะเป็นอันนี้นะคะ อันนี้เป็นสติกเกอร์สำหรับติดตกแต่งไดอารี่ค่ะ หรือว่าจะใช้ติดตกแต่งขอบจอ iPad ก็ได้นะคะ อันนี้เป็นของยี่ห้อ Lemon C ค่ะ ราคาแผ่นละ 29 บาทนะคะ ลายน่ารักมากเลยค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ จะเป็น deco rush ค่ะ เป็น deco rush แบบนี้นะคะอันนี้เป็นลายของคุณ Mizutama นะคะ ราคาอันละ 120 บาทค่ะ ลองแกะดูนะคะ นี่ค่ะจะเป็น deco rush แบบนี้นะคะ เดี๋ยวปอยจะทดลองใช้ตกแต่งไดอารี่ให้ดูค่ะ นี่ค่ะ ไดอารี่ที่ปอยใช้จะเป็นอันนี้นะคะ อันนี้ปอยซื้อมาจาก Shopee ค่ะ แต่ว่าร้านที่ซื้อมาตอนนี้ปิดไปแล้วนะคะ ปอยเห็นว่าน่ารักดีก็เลยเอามาให้ดูกันค่ะอันนี้ปอยซื้อมาราคาประมาณ 120 บาทนะคะ จะมีตัวไดอารี่นะคะ พวงกุญแจ สติกเกอร์ กระดาษลายหนู แล้วก็กระดาษเส้นกริดค่ะ นี่ค่ะ เป็นไดอารี่สีเหลืองน่ารักมากเลยนะคะ อันนี้เป็นพวงกุญแจค่ะ แล้วก็จะมีสติกเกอร์นะคะ กระดาษลายหนู ส่วนอันนี้เป็นกระดาษเส้นกริดค่ะ มาลองเขียนดูนะคะ นี่ค่ะ ทดลองใช้ตัว deco rush นะคะ ลายน่ารักมากๆเลยนะคะ ทีนี้ทดลองใช้สติกเกอร์อันนี้ตกแต่งไดอารี่ดูค่ะ นี่ค่ะ น่ารักมากเลยนะคะ ต่อมาเดี๋ยวปอจะลองใช้สติกเกอร์อันนี้ตกแต่งที่ขอบจอ iPad ให้ดูค่ะ สำหรับ iPad ที่ปอยใช้อยู่จะเป็น iPad Air 3 อันนี้นะคะ ส่วนสติกเกอร์ที่ปอยจะใช้ตกแต่งจะเป็นสติกเกอร์ลายอาหารแผ่นนี้ค่ะ เริ่มด้วยรูปพุดดิ้งอันนี้นะคะ แล้วก็อะโวคาโดค่ะ ต่อด้วยรูปแฮมเบอร์เกอร์นะคะ แล้วก็สุดท้ายเป็นรูปไข่ดาวอันนี้ค่ะ นี่ค่ะติดตกแต่งแบบนี้แล้วหน้าจอ iPad ก็ดูน่ารักขึ้นเยอะเลยนะคะปอยก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด Subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ แล้วจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ